สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสง ในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายอย่าลืมปรึกษาเราสิตามันลอยคอนซัลท์อารียนครับโทรไปที่ 0889196195 ครับ เราเชี่ยวชาญทั้งคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครอง รวมไปถึง การดำเนินการบังคับคดียึดทรัพย์ต่างๆเพื่อเร่งรัดหนี้สินของท่านครับนอกจากนี้ครับในเรื่องของงานเอกสารต่างๆงานเจรจาต่างๆก็เป็นความเชี่ยวชาญของสิตามันลอยคอนซัลท์อารียนครับ หัวข้อในวันนี้ครับ สายสัมพันธ์ลึกล้ำครับ ระหว่างรัสเซีย อินเดีย และก็พม่าครับ นั่นคือเหตุสำคัญที่ว่าทำไมรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ของ รัสเซียนะครับอเล็กซานเดอร์พอชกินนั้นเข้ามาเยือนที่พม่าได้อย่างไร ถ้าท่านจำได้ครับก่อนหน้านั้นครับ อินเดีย ได้มอบเรือดำน้ำให้กับพม่า ผมเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่าเรือดำน้ำของอินเดียนั้นทำไมอินเดียมีเทคโนโลยี ในการที่จะสามารถพัฒนา submarine นะครับหรือว่าเรือดำน้ำ มอบให้กับ พม่าได้ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าอินเดียกับจีนนั้นก็มีข้อขัดแย้งกันทั้งพรมแดนทางหิมาลัยและก็การค้าขายทางทะเลเนื่องจากจีนแทรกซึมเข้ามาเยอะและก็แทรกซึมเข้ามาวาง โครงสร้างพื้นฐานในเมียนมาด้วยเช่นกัน ซึ่งทำให้อินเดียเนี่ยเห็นว่า จะต้องคานอำนาจกับจีนครับ อินเดียก็เลยดำเนินนโยบายที่เรียกว่า Act East ครับ ก็คืออินเดียจะต้องแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในอาเซียน เข้ามาทางตะวันออกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งนอกจากการให้เรือดำน้ำสนับสนุนกองทัพเมียนมาแล้วนะครับ อินเดียกับพม่านั้นก็ยังมีความสัมพันธ์ทางพุทธศาสนาเพราะว่าอินเดียนั้นเป็นแหล่งกำเนิดของพระพุทธเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดของพุทธศาสนา ซึ่งคนพม่านั้นก็อย่างที่รู้กันครับเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ก็เกิดเป็นความร่วมมือทางพุทธศาสนาที่เรียกว่า Buddhist Politics ระหว่างอินเดียกับพม่านั่นเองเป็นแผนการในการสานสัมพันธ์ ระหว่างอินเดียกับพม่าครับ นอกจากนี้ครับอินเดียยังสร้าง เส้นทางการเดินเรือสำคัญเพื่อเชื่อมโยง นะครับอินเดียทางฝั่งตะวันออกเข้ากับเมืองซิตเวย์ซึ่งเป็นเมืองท่าของพม่าอีกเมืองหนึ่ง ในโครงการที่ชื่อว่าเครานารูทนั่นเองเป็นการสร้างการค้าสายสัมพันธ์ครับ นอกจากนี้ครับยังมีการสร้างถนนจากเตมูนะครับชายแดนพม่าอินเดีย เข้ามาที่พุกามลงมาถึงย่างกุ้งและก็จะมาเชื่อมต่อกับเส้นทางทางหลวงใหม่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำนั่นเอง นี่คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจครับ นอกจากนี้ครับพรมแดนระหว่างพม่ากับอินเดียนั้นมีปัญหาชนกลุ่มน้อยในพม่านั้นมีเรื่องโรฮิงญา ในขณะ ที่ในอินเดียทางตะวันออกนั้นมีเรื่องของกบฏพวกมูจาฮิดีนก่อความไม่สงบ ก็มีความร่วมมือทางด้านความมั่นคงระหว่างอินเดียกับพม่าเพื่ออินเดียต้องการคานอำนาจกับจีนที่เข้ามา มีอิทธิพลในพม่าเช่นเดียวกันครับ แล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับรัสเซียยังไง นะครับต้องยอมรับว่าสายสัมพันธ์กับอินเดียและรัสเซียนั้นมีมาเนิ่นนานตั้งแต่ หลังสงครามเย็นครับ โดยเฉพาะยิ่งครับในช่วงปี 1947 นั้นรัสเซียมีสายสัมพันธ์อันดีงามกับนายกเนรูในยุคนั้นมีการเข้ามาพัฒนาความร่วมมือต่างๆถามว่าสหภาพโซเวียตในเวลานั้นครับทำไมต้องเข้ามา มีอิทธิพลในอินเดียครับ สหภาพโซเวียตในเวลานั้นครับต้องการคานอำนาจกับสหรัฐ สหรัฐก็เข้ามาแทรกซึมทั้งในคาบสมุทรเกาหลี ทั้งในอาเซียนเรามีสงครามเวียดนาม ในขณะเดียวกันครับ ทางด้านของเอเชียใต้นั้นสหรัฐก็พยายาม แทรกซึมเข้ามาในอินเดีย ซึ่งแน่นอนครับสหภาพโซเวียตในสมัยนั้นครับก็ต้องเข้าไปคานอำนาจกับสหรัฐอเมริกาผ่านทางอินเดียนั่นเอง ก็มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจ มีความร่วมมือในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ มีความร่วมมือในทางพลังงาน มีการตั้งฐานทัพฝึกร่วมกันระหว่าง สหภาพโซเวียตกับอินเดีย ซึ่งยังมีฐานทัพจนถึงปัจจุบันครับที่ทาจิกิสถาน นอกจากนั้นครับความร่วมมือหลายๆอย่างความร่วมมือในทางเศรษฐกิจ ในยุคที่อินเดียต้องการพัฒนาประเทศครับอินเดียได้ทำอุตสาหกรรมเรือธงขึ้นมา16กลุ่ม ปรากฏว่า สหภาพโซเวียตนั้นเข้ามาช่วย พัฒนาอุตสาหกรรมเรือธงนั้นถึง8กลุ่ม นอกจากนี้ครับความร่วมมือทางด้านการกลาโหม defense ต่างๆพวกนี้นะครับ สหภาพโซเวียตเข้ามาพัฒนาขีปนาวุธให้กับอินเดียเป็นโครงการความร่วมมือที่เรียกว่าการสร้างขีปนาวุธบามอสครับ มีการทำความร่วมมือในการสร้างเครื่องบินขับไล่เรือพิฆาตรวมถึงเรือดำน้ำ ซึ่งสายสัมพันธ์ตรงนี้ครับแนบแน่นมานานจนในปี 1971 ครับได้มีสนธิสัญญาความร่วมมือระหว่างอินเดียกับสหภาพโซเวียตที่เรียกว่ารัสเซียอินเดีย Treaty of Peace นั่นเองสนธิสัญญาสันติภาพ ระหว่างรัสเซีย กับ อินเดียครับ ดังนั้นครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับสมรภูมิสงครามกลางเมืองในพม่าในเวลานี้ กำลังพัฒนาไปสู่สงครามตัวแทน ฝ้าของซูจีและ7ชนเผ่านั้นก็มีสหรัฐหนุนหลังครับในขณะเดียวกันรัสเซียก็เดินเกมแรงผ่านอินเดียนั่นเองเข้ามา คานอำนาจกับสหรัฐ ในพม่า เหตุการณ์ในเวลานี้ครับกำลังพัฒนา ขั้นจากสงครามกลางเมืองระหว่างมีหนองไล่ทัดมาดอกองทัพของพม่า กับ7ชนเผ่าซึ่งประกาศรวมตัวกัน และในรอบนี้ครับสถานการณ์กำลังพัฒนาไปสู่สงครามที่เรียกว่าสงครามตัวแทนแบบที่เกิดขึ้นในซีเรีย และเหตุผลที่รัสเซียเข้ามาในพม่านั้นก็อย่างที่รู้ๆกันครับว่าในอดีตรัสเซียต้องการคานอำนาจกับสหรัฐ เท่านั้นยังไม่พอครับถ้าท่านจำได้ครับในอดีตแม้แต่ในโลกหลังม่านเหล็กก็แบ่งเป็นหลังม่านเหล็ก หลังม่านไม้ไผ่เนื่องจากในอดีตนั้นรัสเซียเองก็มีความขัดแย้งกับจีนในเรื่องอุดมการณ์ โดยเฉพาะยิ่งครับในยุคของประธานเหมาและก็ในยุคของนิกิต้าครุชชอฟครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องคอมมิวนิสต์นั่นเอง นะครับซึ่ง นะครับความแตกต่างระหว่างความคิดของเหมา ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของครุชชอฟที่ต้องลดความ aggressive ของสหภาพโซเวียตลงก็ทำให้โซเวียต ขัดแย้งกับจีน แล้วโซเวียตก็ใช้อินเดียครับในเวลานั้นเป็นเครื่องมือในการคานอำนาจกับจีนอีกต่อหนึ่งนั่นเองครับก็ยิ่งทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอินเดีย กระชับแนบแน่นขึ้นไปอีก นอกจากนี้ครับในทาง economic ในทางเศรษฐกิจนั้นอินเดียต้องพึ่งพาแหล่งพลังงาน จากรัสเซีย เป็นสำคัญ ในขณะเดียวกันครับโครงการความร่วมมือระหว่างอินเดียกับพม่านั้นนอกจากในเรื่องเศรษฐกิจแล้วการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาในเรื่อง IT พม่าเองก็ต้องพึ่งพาอินเดียด้วยนะครับอย่าลืมว่าอินเดียนั้นมีความเก่งกาจในเรื่อง IT นะครับมีเมืองที่เป็นเมืองสำคัญอย่างเมืองบังกาลอนั่นเอง สายสัมพันธ์อีลุงตุงนางตรงนี้ครับจะเห็นได้เลยว่าอินเดียต้องเล่นสองหน้าครับ หน้าหนึ่ง ก็คือต้องเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา The Quad เพื่อรักษาดุลอำนาจใน ภูมิภาคที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิก ด้านหนึ่งก็ต้องคานอำนาจกับจีนซึ่งเข้ามามีอิทธิพลเหลือเกินในพม่า แต่อีกด้านหนึ่งครับ ก็คงจะลุกลบหรือว่า นะครับไปเข้ากับ The Quad ได้ไม่เต็มที่นักเนื่องจากอินเดียนั้นมีสายสัมพันธ์อันดีกับรัสเซีย ในทางประวัติศาสตร์และความร่วมมือยังมีจนถึงปัจจุบันนั่นเอง นี่คือการเมืองโลกแบบลึกๆครับ ระหว่างรัสเซีย อินเดีย พม่า จีน และ The Quad ครับ สำหรับท่านที่สนใจครับอยากพัฒนาความรู้ครับ ความรู้ในคอร์ส Trade in Crisis นั้นยังเป็นความรู้ที่ใช้ได้และใช้ได้ไปตลอดชีวิตครับ ความรู้นั้นถ้าท่านไม่เดินเข้ามาท่านก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าโลกใบนี้เขาเล่นอะไร แล้วท่านอาจจะเสียเงินไปแบบงงๆเพราะขาดความรู้นั่นเองครับสมัครเรียน Trade in Crisis ได้ที่ Line ID KS 185202 ติดต่อคุณขวัญเลขานุการ ของผมครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ พบกับผมครับอาจารย์โต อาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสง ได้ใหม่ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ